ครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งเสียงพิณโปร่งในตัว Boss GT ร้อย นะครับผม ให้เราเข้ามาที่หน้า เอฟเฟกต์ แบบนี้ครับ แล้วก็ ตัวแรกก็จะตั้งเป็น เอฟเฟกต์ ก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ หนึ่ง ชึบ ตัวนี้นะครับ ให้เลื่อนหาเสียง กีตาร์ซิม ไอตัวนี้ กีตาร์ซิมครับ หายังไงครับ นี่ครับ เลขสองครับ ปกติเลื่อนมันจะไม่อยู่นี่นะ ให้เราหมุนเลขสองอ่ะ แล้วก็ หมุนหาคำว่ากีตาร์ซิม ตึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ตัวแรกก็ตามนี้นะครับ ตั้งตามนี้เลย หมุนตรงเลขห้านะครับ ให้เป็น เอ่อ ไอตัว H นี่นะครับ ตั้งตามผมได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ ถ้าไม่ทันกดหยุดได้นะครับ กดหยุดแล้วก็ตั้งตามครับ ต่อมาก็ พี แอม ครับ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ พี แอม ตัวที่สองก็เหมือนกันครับ ต่อมาจะเป็น เอฟเฟกต์ สองนะครับ ผมใช้เป็นตัวนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เลื่อนหาตัวที่ตัวเลขสอง ดีเลย์ก็ประมาณนี้ครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปอยากให้ผมแนะนำเสียงอะไรสามารถพิมพ์ลงที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ